ทุ่งมหาราช ตอนที่หก ภายในเรือแม่ปะลำนั้นทั้งลำมืดและเงียบเหมือนจะหาชีวิตไม่ได้ ใต้ขยาบตอนหัวและหลังคาตอนท้ายก็ปราศจากผู้คนจนกระทั่งลื่นเองอดใจเต้นไม่ได้เพราะความหวาดหวั่นต่อภาพและเหตุการณ์ซึ่งอาจจะได้เห็นในอึดใจสองอึดใจต่อมา เขาคัดหางเสือพลางก้มศีรษะสอดสายสายตาหาวี่แววอันจะเป็นสัญญาณของชีวิตมนุษย์ไปทั่วเรือลำนั้น และนั่นเองที่ช่วยชีวิตเขาไว้ได้เพราะเกือบจะในเวลาเดียวกันประกายไฟก็ปรากฏขึ้นแวบหนึ่งข้ามหลังคาเรือแม่ปะมาจากชายหาดพร้อมกับเสียงเปรี้ยงสนั่นกระสุนปืนกลุ่มหนึ่งทะลุหลังคาผ่านเหนือศีรษะลื่นไปห่างเกือบไม่ถึงคืบ ใคร เสียงทุ้มๆห้าวๆร้องถามออกมา ชั่วอึดใจเต็มๆในตาของเขาพร่าหูทั้งสองอื้อมองอะไรไม่เห็นฟังอะไรไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงร้องของสุดใจและเสียงหัวเราะล้วนของทารกที่อยู่ในอ้อมแขนของหล่อน ไอ้คนฉิบหาย ลื่นสะบดลั่นทุบตัวลงกับพื้นเรือโดยเร็วเป็นบ้าไปหรือยังไงนั่น ร่างร่างหนึ่งผุดลุกขึ้นยืนทันทีบนชายหาดตรงทิศที่กระสุนนัดนั้นพ่นออกมาแสงจันทร์สีเหลืองนวลซึ่งสาดไปทั่วบริเวณชายหาดและท้องน้ำส่องต้องลำกล้องปืนที่ลดลงมาถือไว้เป็นประกาย ในพริบตาต่อมาก็ท่องน้ำปราดเข้ามาที่ลื่น เป็นเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงที่ถามกระหืดกระหอบอ๋อต่ำอีกนิดเดียวแหละได้เป็นศพ ความเดือดดาลทำให้เขาไม่ได้สังเกตเห็นอะไรทั้งสิ้นตั้งแต่สำเนียงของผู้พูดซึ่งไม่ใช่ชาวพื้นนั้น ผมซึ่งลุ่ยสยายประอยู่สองบ่าเสื้อชั้นในห้าตะเข็บและผ้าลายที่นุ่ง ฉันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโจรอีกพวก คิดว่าเป็นโจรอีกพวก ลื่นร้องเกือบเป็นตะโกนด้วยโทสะเพราะงั้นถึงต้องยิงโป้งเลยแล้วถึงถาม แหมดีนี่ดีมากทีเดียวรู้งี้พอปล่อยให้ตายโหงตายห่าไปทั้งโขยงเลยดีกว่า ฉันเสียใจจริงๆความตกใจไม่ทันคิดพิจารณาอะไรทั้งนั้นไม่ทันคิดจริงๆอะไรกันพี่เลื่อน เสียงสุดใจร้องถามออกมาจากข้างใน ก็ไอ้บ้าที่เรามาช่วยแทบล้มตายน่ะสิพาลูกมาเถอะสุดใจ เขายังไม่หายหงุดหงิดหยุดใต้ให้ด้วยดูหน้าไอ้เซอร์บรมคนนี้ทีเถอะ มือทั้งสองของเขากำแน่นเสียงสบถพรึมอยู่ในลำคอไม่ขาดปากจนกระทั่งสุดใจจุดใต้คลานออกมาปักไว้ที่กระบอกนอกประทุนเรือแสงวอมแวมของมันสว่างไปทั่วบริเวณนั้นเห็นใบหน้าที่ยังซีดเผือดเพราะความตกใจที่ได้รับมาใหม่ๆอยู่ระหว่างขมวดมวยผมที่แผ่กระจายเห็นในตาอันคมและดำที่ยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและริมฝีปากที่เม้มของไอ้บรมเซอร์ในตาก็เบิกโตคำสบถต่างๆถูกกลืนหายไปนิ่งอึ้งเหมือนไม่เชื่อสายตาของตนเองอยู่เป็นนานจึงได้เอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกัก เออคิดคิดคิดว่าเป็นพวกเรือเหนือเสียอีก คิดว่าเป็นผู้ชาย ริมฝีปากที่เม้มแน่นค่อยคลายออกจากกันเปลี่ยนเป็นยิ้มอย่างขบขันในตาทั้งคู่ก็เป็นประกาย ถึงผู้หญิงก็เป็นไอ้บรมเซอร์ได้เหมือนกัน <laughs> หล่อนหัวเราะเป็นการสมควรแล้วนี่ที่ฉันถูกเอ็ดถูกว่าอย่างนั้นแต่ถ้าจะคิดว่าฉันคนเดียวต้องต่อสู้กับพวกปล้นทั้งขโยงก็คงจะเห็นใจที่หวาดระแวงอะไรไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างแทบประสาทจะเสีย สุดใจมองดูผู้พูดอย่างอัศจรรย์ พวกผู้ชายของคุณหายไปไหนเสียหมด หล่อนถามปล่อยคุณนายไว้แต่คนเดียวอย่างนั้น เราทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันหล่อนบอกฉันคุณพ่อนายอ้อยและลูกเรืออีกสี่คนแต่คุณพ่อฉันป่วยพวกนั้นก็มีแต่มีดแต่พร้าจะสู้รบตบมืออะไรกับมัน ฉันคนเดียวเท่านั้นที่มีปืนของคุณพ่ออยู่พอเกิดการต่อสู้ฉันจึงต้องให้ทุกคนหลบอยู่เสียแต่ในประทุนเรือเคราะห์ดีเหลือเกินที่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ทางนี้เล่า เปล่าไม่มีใครเป็นอันตรายเหมือนกันนอกจากความใกล้ชิดเหลือเกินของกระสุนปืนหล่อนนั้นๆฉันต้องขอโทษอีกทีหล่อนมองหน้าลื่นอย่างเสียใจในตาอันดำและคมของหล่อนทั้งอ่อนหวานทั้งสุภาพมีอำนาจยึดเหนี่ยวใจเกินที่เขาจะโกรธขึ้นได้ ผมก็ขอโทษที่ล่วงเกินคุณนายเขาบอก คิดว่าเป็นไอ้พวกเรือเหนือจริงๆหล่อนหัวเราะอีก <laughs> อย่าไปเอ่ยถึงดีกว่าฉันบอกแล้วว่าความเซ่อซ่าประสาทเสียของฉันควรแก่การถูกเอ็ดถูกว่าอย่างนั้นฉันไม่ถือเลยตั้งแต่เกิดมาเคยพบกับเหตุการณ์อย่างนี้สักครั้งเมื่อไหร่ คุณนายเป็นผู้หญิงกล้าอย่างผมไม่เคยเห็นลื่นบอกถึงผู้ชายก็เถอะน้อยคนจะใจเย็นสู้อยู่ได้อย่างนี้ สีหน้าที่ซีดของหล่อนเลือกขึ้นด้วยสายโลหิต ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อป้องกันชีวิตของตัวทั้งนั้นเมื่อเข้าตาจนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย หล่อนว่า กังวานเสียงอาจจะไม่แสดงถึงความรู้สึกอะไรแต่ในตาที่เป็นประกายบอกซึ้งถึงความพอใจอย่างชัดแจ้งฉันเองก็ควรเชื่อในฮ้อยจอดพักนอนเสียที่หน้าบ้านลานดอกไม้แต่เพราะรั้นว่าตั้งแต่ออกจากปากน้ำโพมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วไม่เห็นมีอะไรถึงได้เกิดเรื่องขึ้น เออคุณนายจะไปไหน ลื่นถามมองตาอันงามของหล่อนเขม็งโดยไม่ได้คิดว่าจะเสียกิริยาหรือไม่ เมืองตากจ้าคุณพ่อฉันเป็นข้าราชการถูกย้ายจากนครสวรรค์ไปเป็นยกกระบัตรที่นั่นฉันเอ่อฉันชื่อละเมียด ผมเองชื่อลื่น สายตาของหล่อนและเขามิได้ละจากกันฝ่ายหนึ่งเต็มไปด้วยความพิศวงงงงันขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งสุขุมและครุ่นคิด ไม่มีใครทายถูกว่าอะไรบ้างแฝงอยู่เบื้องหลังของสายตาคู่นั้นไม่มีใครแม้สุดใจ จะแปลความหมายออกเมื่อเห็นเส้นโลหิตที่หน้าผากของสามีปนจนเขียวและยิ้มน้อยๆปรากฏละไมขึ้นที่เหนือริมฝีปากของละเมียด ตลอดเวลาอันเล็กน้อยเพียงใดที่ได้รู้จักกันมาลื่นอดอัศจรรย์ใจตนเองไม่ได้ที่รู้สึกอึดอัดและกระสับกระส่ายเมื่อตกอยู่ใต้สายตาคู่นั้นการสนทนาใดๆยิ่งทำให้สำนึกเหมือนอยู่ห่างไกลกันออกไปคนละโลกและเกิดมาคนละยุค แม้ละเอียดจะอุ้มชูกอดจูบลูกแม้ว่าหล่อนจะอ่อนหวานและดีต่อสุดใจเพียงใดตลอดจนกระทั่งแนะนำให้รู้จักกับบิดาที่ยังนอนแสวอยู่ในเรือเพราะพิษไข้ป่าเขาก็อดคิดไม่ได้ว่าภาพและเหตุการณ์เหล่านั้นเหมือนหนึ่งความเพ้อฝันซึ่งต่อเนื่องมาจากการเผชิญกับภัยแทบเอาตัวไม่รอดมากกว่าจะเป็นความจริง หญิงผู้นี้ไม่ได้ขวัญอ่อนหรือประสาทเสียดังที่หล่อนออกตัวความจริงเหตุการณ์ในวันรุ่งขึ้นขณะที่ชวนกันไปตรวจศพคนร้ายซึ่งถูกปืนตายอยู่กับที่สองคนบนฝั่ง แสดงให้เห็นความใจแข็งและอารมณ์อันเยือกเย็นของหล่อนอย่างน่าพิศวง นั่นนั่นถูกปืนของพ่อลื่นหล่อนชี้ไปที่ศพศพหนึ่งนั่นถูกปืนฉัน ชี้ไปอีกศพหนึ่งซึ่งกลิ้งอยู่ข้างเคียงกันแผลที่กระสุนปืนทั้งสองกระบอกนั้นทำไว้ที่ศีรษะและทรวงอกคนร้ายจัดแจ้งปราศจากที่สงสัยในตาที่คมของหล่อนกล้าวเหมือนเหล็กกล้าสีหน้าสงบปราศจากความรู้สึกใดๆเหมือนไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น ลื่นลอบชำเลืองดูดวงหน้าอันงามอย่างน่ากลัวนั้นแล้วก็อดใจสั่นไม่ได้ สวยเหมือนใครหนอเขาเคยนึกแล้วนึกอีกงามเหมือนอะไร เปล่าหล่อนไม่เหมือนใครหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สวยสดงดงามโดยเฉพาะหากงามอย่างผู้หญิงอื่นทั่วๆไปที่ผู้ชายไม่สามารถจะจารไนให้แน่ชัดลงไปได้ กึ่งมนุษย์กึ่งนางไม้กึ่งเทพธิดาและปีศาจ โดยสวดทรงหล่อนอาจจะเป็นคนเอวบางร่างเล็ก แต่โดยสำนึกลื่นรู้สึกเหมือนหล่อนจะกำยำล่ำใหญ่กว่าเขาในตาที่ดำสนิทและคมวาวกลมโตเกินที่จะอยู่ในดวงหน้าอันแน่งน้อยปากที่ค่อนข้างกว้างก็เช่นเดียวกันทรวงอกซึ่งอวบผิดปกติก็เช่นเดียวกันละเมียดในขณะนั้นยี่สิบห้าปีแต่บางคราวรู้สึกเหมือนหล่อนสาวสดชื่นและเด็กกว่าสุดใจครั้นแล้วในชั่วขณะต่อไปกลับดูร่วงโรยกับแก่กว่าสักสองสามรอบ ภายในครึ่งคืนนั้นและค่อนวันต่อมาก่อนที่จะออกเรือจากกันเขาพยายามที่สุดที่จะเรียนรู้ถึงความเป็นอยู่และอัธยาศัยใจคอของหล่อนบางประการ แต่อย่างหญิงที่เขาอ่านไม่ออกในขณะแรกที่พบกันในฐานปริศนาลึกลับ เขาก็จากหล่อนมาโดยไม่ได้คิดหรือฝันว่าวิถีชีวิตของหล่อนและเขาจะผ่านกันอีกในโอกาสหลัง
ฉันดูอย่างกับคุณนายคนนี้จะเคยรู้จักพี่ลื่นมาก่อนแต่ครั้งไหน
สุดใจปรารภขณะที่เรือล่องมาตามกระแสน้ำเหลียวหลังไปดูเรือแม่ปะสี่ถ่อลำนั้นเริ่มเคลื่อนออกจากที่ <laughs> บางทีจะในชาติก่อนหรือในฝัน สามีหัวเราะสายตาเพ่งอยู่กับร่องน้ำ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบกันนี่แหละแต่ก็ชอบกล นึกออกเอาเดี๋ยวนี้เองว่าแกเหมือนกับอะไร แกทำให้ข้านึกถึงรูปนางกินรีคนนั้นนางกินรีที่ปู่ย่าตายายกับคนเก่าๆเขาเล่ากันมาว่าพวกคนทันพากันมาตายเสียมากต่อมาก ในการลบลาฆ่าฟันเพื่อชิงเอาไปเป็นคู่ครอง
นั่นต้องก่อนท้าวแสนปมสร้างเมืองไตตึง
ก่อนหรือหลังไม่รู้แหละแต่เขาเล่ากันมาอย่างนั้น ในปีนั้นน้ำเหนือก็มาเร็วผิดปกติ เพราะฉะนั้นลงไปอยู่บ้านได้ไม่ถึงเดือนลื่นก็ต้องกลับขึ้นไปครองเมืองและเกาะพิมูลอีกพร้อมด้วยลูกจ้างสำหรับเจาะจมูกและผูกแพล่องทยอยลงมารวมอยู่ที่ท้ายเกาะหน้าคลองสวนหมากเพื่อจัดขบวนเป็นพื้นใหญ่ ตั้งทัพสำหรับอาศัยพระองค์สำหรับดูล่องและเข็มสำหรับผูกพรวนต่อไป แม้ว่ามันจะเป็นงานใหม่สำหรับเขาความสันทัดจัดเจนเก่าๆที่ได้จากความสังเกตตลอดชีวิตพ่อค้าเรือเร่ในสมัยก่อนก็ช่วยให้งานทั้งปวงลุล่วงไปได้ด้วยความรวดเร็ว และการควบคุมงานถึงกันนั้นความยากลำบากในการหานายท้ายแพและคนหลัก ก็ทำให้เสียเวลาอยู่จนเดือนสิบ เมื่อน้ำเริ่มจะลดลงและแพทางเหนือล่วงหน้ากันไปเป็นอันมากแล้วแพของเขาจึงออกจากคลองสวนหมากได้ ถึงช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรข้อสำคัญให้มันพร้อมเสียก่อน ลื่นบอกสุดใจเมื่อหล่อนปรารภถึงความช้าของการออกแพครั้งนี้ มันเป็นการตั้งต้นครั้งแรกของเราข้าไม่ได้หวังกำไรกำไรอะไรนักหนามากไปกว่าหาความรู้ความชำนาญสำหรับการข้างหน้า หลายคนเห็นข้าเป็นบ้า ที่จ้างตาแดงนายท้ายแพราคาตั้งช่างถึงไอ้มั่งไอ้ทิมคนหลักก็ว่าแพงเหมือนกันแต่จะไปหานายท้ายแพกับคนหลักที่ไหนเก่งเท่าสามคนนั้นเล่าสิ่งไรที่เราได้จากเขานั่นแหละกำไรของเราล่ะ แม้ว่าจะเคยผ่านภูมิประเทศและชีวิตประจำวันตามลำแม่ปิงตอนนั้นมามากแล้วลื่นก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาในการแสวงหาความรู้ความชำนาญจากการดูล่องน้ำ ในการทดลองลงหลักผลัดเปลี่ยนไปกับมั่งหรือทิมเมื่อถึงตอนสะดวกและในการบอกเล่าหรืออธิบายให้สุดใจฟังถึงประวัติและชีวิตของหมู่บ้านตำบลและอำเภอต่างๆที่แพผ่านไปในชีวิตประจำวัน บนยอดพระองค์คู่กับตาแดงทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกใหม่หายใจสะดวกเป็นอิสระและสำนึกถึงความรับผิดชอบในตัวเองมากกว่าที่เคยนั่งถือหางเสืออยู่บนม้านั่งท้ายเรือเป็นไหนๆป่าไม้สองฝั่งซึ่งประกอบไปด้วยยางพยุงและสลา สูงชะลูดอยู่เป็นระยะระยะทำให้เขายิ่งมั่นใจในอาณาจักรซึ่งเขาเลือกครองว่าขอบเขตของมันจะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆทุกๆวันหมายถึงความกระตือรือร้นสนใจใหม่สำหรับสุดใจเมื่อผ่านนกกระทุงซึ่งลอยแพนับจำนวนร้อยหรือเก้งที่ว่ายน้ำตัดหน้าไปในเวลากลางวันและเสียงปลาลิ้นหมาครางอืดอยู่ใต้ท้องแพในเวลากลางคืนแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านล้วนแต่ประวัติศาสตร์อยู่ในตัวของมันทั้งลักษณะบ้านเรือนที่ปลูกผู้คนที่อยู่และอาชีพที่ดำเนิน ทุกๆวัน เต็มไปด้วยความสุขและความเพลิดเพลินสำหรับหล่อนและลื่นแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าตากแดดกำฝนจนบางคืนหลับรวดเดียวสว่าง การล่องแพครั้งนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดทางนอกจากครั้งเดียวเมื่อผ่านแสนคอและแพหวุดหวิดจะชนหัวเกาะแตกทั้งพื้นเพราะพรวนหลักเอกขาดขณะที่จะเข้าจอดที่ท้ายเกาะท่ามกลางพายุที่พัดแรงกล้าแต่ด้วยความชำนาญและการตัดสินใจเด็ดขาดของตาแดงผู้เป็นนายท้ายในที่สุดก็พาแพเข้าเทียบกับตลิ่งจนได้ หลักมันติดต่อจะไถก็ไม่ได้จะปล่อยก็ไม่ทัน มั่งซึ่งเป็นคนประจำหลักนั้นอธิบาย ทีพวดลงไปถึงพื้นครั้งแรกมึงควรจะรู้ว่าถูกทรายถูกดินลึกต่อ ตาแดงบ่นพึมดีแต่ลื่นแกขึ้นลวดสังกะสีโรยกับไอ้ว่าต้นนั้นทันไม่งั้นก็ชิบหาย ไม่ต่ำกว่าสามแพแตกเพราะหัวเกาะเดียวกันนี้ในปีนั้นเนื่องจากกระแสน้ำพุ่งเข้าใส่ ไม่ต่ำกว่าสองแพแตกเพราะตอใต้ลงมาอีกสองคุ้งพื้นหนึ่งยังกำลังเก็บไม้ผูกไม่หมดอยู่ที่หน้าร้านหาดชะอมแต่ละพื้นที่แพแตกไม้จมและสูญหายไปเป็นจำนวนไม่น้อย แม่ย่านางช่วยเล่า ตาแดงบอกยิ้มขึมๆด้วยความพอใจเมื่อนำแพเข้าจอดที่เกาะตาเทพเหนือปากน้ำโพได้ในวันสุดท้ายของการเดินทาง ทั้งสมัยนั้นและอีกหลายสิบปีต่อมาเกาะตาเทพและหาดทรายงามเป็นชุมทางชั่วคราวก่อนที่จะเลื่อนแพลงไปจอดประจำสถานีถาวร ตั้งแต่วัดไซจนถึงหน้าผาเหนือเหนือปากน้ำโพบนฝั่งตะวันตกและเกาะยมซึ่งส่วนใหญ่เป็นอู่ไม้ของบริษัทฝรั่งบนฝั่งตะวันออก ความกว้างขวางแต่ละครั้งยังดำเนินชีวิตพ่อค้าเรือเล่ของลื่นปรากฏเป็นประโยชน์อย่างมากอีก ในการติดต่อขออาศัยหน้าท่าชาวปากน้ำโพในการจอดแพ และการเจรจาซื้อขายพูดโดยฤดูไม้เขาอาจจะมาถึงล่าแต่พูดถึงความงามของมันทั่วทั้งพื้นล้วนแต่คัดมาทั้งสิ้นฉะนั้นจึงไม่เป็นการยากอะไรที่เขาจะปล่อยแก่พ่อค้าไม้ที่ขึ้นมาจากล่างไปโดยมีกำไรพอสมควรภายในเวลาไม่ถึงเดือน เราควรจะได้ราคาดีกว่านี้ถ้าหน่วงเหนี่ยวไว้อีกสักหน่อยเขากล่าวแก่สุดใจและสหายร่วมแพ แต่ยิ่งนานไปไหนค่าโสหุ้ยที่จะต้องใช้จ่ายไหนจะเสียเวลายี่สิบช่างดีถมไปสำหรับกำไรการค้าครั้งแรก นอกจากนั้นเราได้ทั้งความรู้ความชำนาญได้ทั้งการทำทางไว้สำหรับวันข้างหน้าถ้าเขารักษาชื่อเสียงและความไว้วางใจที่เขามีต่อเราครั้งนี้ไว้ให้ดีตวนดำจะเป็นขาประจำของเราต่อไป ความใกล้ชิดและชีวิตที่ร่วมทุกข์สุขมาด้วยกันเป็นชนวนของมิตรภาพและความรักใคร่ฉะนั้นทันใดที่ขายแพและจ่ายค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้แทนที่จะแยกทางจากกันไปตาแดงทิดมั่งและทิมกลับแสดงความปรารถนาทันทีที่จะร่วมงานกับลื่นในปีต่อไป อย่าไปคิดกังวลในเรื่องค่าจ้างค่าออเลยลื่น ตาแดงว่าในตาของแกซึ่งแดงก่ำอยู่เนืองนิดด้วยฤทธิ์สุราบอกถึงความรักความเอ็นดูเหมือนญาติสนิทได้มากน้อยยังไงไม่สำคัญคนอย่างข้าไม่มีลูกมีเมียพอกินไปวันๆหนึ่งเท่านั้นก็เป็นสุขแล้วสำหรับทิดมั่งกับไอ้ทิมนับไปก็เหมือนหลานฟันไม้ขุดเรือโกนไปปีหนึ่งหนึ่งหมดหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำ ความเปิดเผยและน้ำใจอันดีของแกเป็นที่จับใจลื่นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ งั้นเราจะร่วมงานกันต่อไปเขาบอกน้าแดงกับพวกเอ็งเอ็งชี้ไปที่มั่งทิมเลืองและแววคอยดูใจข้ากันแล้วกัน เมื่อตาแดงมั่งและทิมขึ้นเรือเมกลับบ้านล่วงหน้ามาก่อนแล้วลื่นยังคงพักอยู่ที่ปากน้ำโพต่อมาเพื่อซื้อของลงเรือและพาสุดใจกับลูกเที่ยวตลาดชมภูมิประเทศและไหว้พระทั้งที่วัดกบและวัดเขาความจอแจของผู้คนที่ปากน้ำโพในฤดูนั้นเป็นที่ลานตาลานใจของสุดใจ จนกระทั่งบางครั้งถึงแก่ปากอ้าตาค้างพูดไม่ออกเพราะขนบประเพณีและการแต่งกายของหญิงชายต่างถิ่นต่างเมืองที่ไปชุมนุมกันอยู่ที่นั่น
ฉันคงอึดอัดใจตายถ้าอยู่ที่นี่นานไป
หล่อนเคยบอกลื่นสามีได้ฟังก็ยิงฟันขาวเอาไว้โอกาสหน้าข้ามีเวลาจะพาเอ็งไปบางกอก เขาบอก เห็นสามยอดโรงหวยสะพานเหล็กสะพานหันเอ็งจะรู้สึกปากน้ำโพเหมือนป่าในชีวิตข้าเที่ยวมามากแล้วถึงที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนบางกอก
หรือจ๊ะ
ในตาของหล่อนเบิกโพลงเคลิ้มฝันและครุ่นคิด ชั่วชีวิตที่เกิดมาหล่อนไม่เคยหวังไกลถึงเพียงนั้นอย่าว่าแต่บางกอกเพียงแต่ปากน้ำโพก็รู้สึกเหมือนอยู่ห่างไกลกันคนละโลกและสุดล่าฟ้าเขียวแต่ดูไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ในเมื่อมีลื่นอยู่ด้วย หล่อนได้มาได้เห็นและได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ปากน้ำโพจะพึงมีให้ถึงกระนั้นมันก็มิใช่ทั้งหมดของจุดหมายปลายทางแห่งชีวิต บางกอกยังอยู่ไกลออกไป บางกอกซึ่งเพียงแต่ชื่อของมันทำให้หล่อนใจเต้นระทึกนึกและคิดวาดภาพถึงปราสาทราชมณเฑียรยอดแหลมสล่างระดาฟ้าอย่างที่ป้าแค้วเคยเล่าให้ฟังเมื่อกลับจากนมัสการพระปฐมเจดีย์หล่อนไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาสักกี่ปีจึงจะไปนครหลวงแห่งนั้นแต่ช้านานเพียงใดก็ตามจะต้องไปให้ถึงจนได้สุดใจมั่นใจเหลือเกินว่าหล่อนจะไปถึงแม้ไม่ใช่ด้วยเหตุอื่นใดก็เพราะลื่นรับคำไว้เช่นนั้น จนกระทั่งลมเหนือเริ่มพัดอากาศเริ่มหนาวและฝูงปลาสร้อยเริ่มขึ้นลื่นจึงพาสุดใจออกเรือมากับเรืองและแววขณะที่ตลาดปากน้ำโพจวนวาย น้ำลดลงทุกทีพอที่จะกำหนดการเดินทางถึงกำแพงเพชรได้อย่างสบายสบายภายในห้าคืนหกวันสำหรับเรือชะล่ากาบแป้นสองถ่อของเขา แล้วติดตามทุ่งมหาราชตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ